หนูแกสบี้เป็นเชื้อรา สาเหตุจากอะไรคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ gatsby.com บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิท101นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่า แกสบี้ สุขุมวิทหรือสแกน QR Code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ ความชื้นในอากาศก็ค่อนข้างที่จะสูงปี๊ดเลยนะคะ มันจึงเป็นเหตุนะคะให้เด็กๆของเราเนี่ยมีอาการของโรคผิวหนังนะคะ เช่นเชื้อรา ขนร่วง ความชื้นในอากาศนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่ทำให้เด็กๆนะคะ เป็นเชื้อรา เป็นโรคผิวหนังนะคะ แล้วก็มีอาการคันนะคะ บริเวณตามผิวหนังในส่วนต่างๆ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เด็กๆนะคะ ขนร่วง ยิ่งโดยเฉพาะใครนะคะ ที่เลี้ยงสายพันธุ์ที่มีขนค่อนข้างหนานะคะ เช่นสายพันธุ์ขนยาวทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนยาวตรง ขนยาวหยิกนะคะ หรือแม้กระทั่งเด็กๆสายพันธุ์เท็ดดี้นะคะ ที่มีขนค่อนข้างหนาในช่วงฤดูฝนนี้ เป็นอะไรที่เราจะต้องป้องกันในเรื่องของเชื้อราขั้นสูงสุดเลยนะคะ เพราะว่าอากาศตอนนี้นะคะ ก็จะมีความชื้นสูงนะคะทำให้นอกจากที่จะเป็นเชื้อราแล้วเด็กๆอาจที่จะป่วยนะคะ เป็นโรคหวัดได้อีกด้วย วันนี้นะคะ เราก็จะมารู้จักนะคะกับเชื้อรา แล้วก็สาเหตุของเชื้อราอาการต่างๆ วิธีการป้องกันนะคะ เพราะว่าเชื้อราเนี่ยปล่อยไว้ไม่ดีแน่ ยังไงก็ต้องรักษาและต้องรีบรักษา เพราะว่าถ้าเราไม่รักษานะคะ จากจุดที่1นะคะ มันก็จะเพิ่มเป็นจุดที่2 จุดที่3 และมันอาจจะลามไปตัวอื่นๆได้ด้วยในกรณีที่เลี้ยงรวมกันไปรู้จักกันหน่อย สาเหตุหลักๆของการเกิดเชื้อรานะคะ 1. ความชื้นสะสมตามส่วนต่างๆของผิวหนังนะคะ 2 เลยก็คือการอาบน้ำแล้วเป่าขนไม่แห้งสนิทนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะทำให้เกิดความชื้น และก็ทำให้ผิวหนังอักเสบ แล้วก็ก่อเกิดเชื้อราได้นะคะ 3. การปล่อยเดินหรือเล่นบนพื้นที่ที่มีความชื้นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าความชื้นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดเชื้อรา ฉะนั้นแล้วเราจะต้องควบคุมนะคะ ความชื้นทั้งในอากาศแล้วก็พื้นที่ที่เราเลี้ยงด้วยนะคะ 4 เลยนะคะก็คือความสกปรกของพื้นที่เลี้ยงนะคะ อย่างเช่นการที่เรานะคะเลี้ยงน้องอยู่ในกรงเนี่ยเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดเช็ดพื้นกรงเช็ดขอบกรงนะคะ เพื่อไม่ให้ความสกปรกเนี้ยนะคะก่อเกิดแบคทีเรียนะคะ ภายในกรงเนี่ยก่อให้เกิดโรคผิวหนังได้นะคะ เพราะเด็กๆเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตนะคะ อยู่ในกรงแทบจะตลอดเวลา ถ้าพื้นที่กรงมีความสกปรกหรือว่ามีความชื้นมากๆเนี่ยน้องๆนะคะ สุขภาพของผิวหนังก็จะไม่แข็งแรงนะคะทำให้เขาเนี่ยอักเสบเป็นโรคผิวหนังและเป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ 5 เลยนะคะ ข้อที่ 5 สุขภาพของแกสบี้นะคะ ในกรณีที่เขาภูมิคุ้มกันตกนะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเชื้อราได้ง่ายเลยนะคะ เช่นเวลาที่เด็กๆนะคะคลอดลูกนะคะคลอดลูกใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะอ่อนแอภูมิตกนะคะ และก็ถูกเขาเรียกว่าดินแคลเซียมนะคะ จากเด็กๆเนี่ยมันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเขาตกทำให้เขาเนี่ยเป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ ข้อที่ 6 นะคะก็คือการอยู่รวมกันในกรงเดียวกันกับตัวที่เป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่าเชื้อราเนี่ยสามารถที่จะแพร่กระจายติดกันได้ในกรณีที่เราเลี้ยงรวมกันนะคะ หรือว่า หากในคอกนะคะ มีเด็กที่เป็นเชื้อราอยู่แล้วเราให้เขาอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันนะคะ เขาก็อาจจะสามารถติดเชื้อราได้เช่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดเชื้อรา และยิ่งในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูฝน เชื้อราเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วพื้นที่การเลี้ยงสำคัญมาก และก็การกำจัดความชื้นในอากาศก็สำคัญเช่นกันค่ะ อาการนะคะของเชื้อราเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะสังเกตได้อย่างง่ายมากที่สุดเลยก็คือน้องจะคันและเกาค่ะ มีผื่นแดงขึ้นตามตัวนะคะ อันนี้หม่ามีและป๊าป๊านะคะ ก็จะต้องคอยแหวกดูนะคะ ตามจุดที่น้องเกานะคะ ว่ามีผื่นแดงขึ้นไหมลักษณะเป็นวงๆมีขุยขึ้นรอบวงหรือเปล่านะคะ ลักษณะก็จะเหมือนรังแคของคนเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบขุยๆลอกๆนะคะ อันนี้นะคะมิมิกับป๊าป๊าก็จะต้องคอยสังเกตนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออาการเกาคันขยิกขยิกขยิกนะคะ ของเด็กๆนะคะ อาการคันนะคะ เพราะว่าเชื้อราเนี่ยมันเป็นเชื้อที่ทำให้เด็กๆคันและก็ไม่สบายตัวนะคะ พอน้องเกานะคะ จากจุดหนึ่งและน้องไปเกาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดการลามไปทั่วตัวเลย ฉะนั้นแล้วถ้าเราเห็นตั้งแต่แบบจุดแรกว่าน้องเป็นเนี่ยเราก็จะต้องรีบรักษาแล้วเพื่อไม่ให้เขาเกาจนมันกระจายไปทั้งตัวนั่นเองนะคะ เชื้อราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่รีบรักษานะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือขนร่วงขนหลุด แล้วก็จะทำให้น้องเนี่ยเป็นผื่นแดง และรักษานานกว่าจะหายนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ต้อง เริ่มรักษาทันทีเลยนะคะ วิธีการดูแลและรักษาเบื้องต้นสำหรับเด็กๆที่เป็นเชื้อรานะคะ มีมีกับป๊าป๊าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าเชื้อรากับแกสบี้เนี่ยเป็นของคู่กัน ใช่ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเชื้อรายิ่งโดยเฉพาะเด็กๆที่มีลักษณะขนที่หนา หรือว่าขนยาว หรือว่าขนยาวหยิกเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเชื้อราได้ง่ายมาก และบ้านไหนที่ไม่ได้เลี้ยงน้องที่แบบอยู่กับแอร์ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย การเกิดเชื้อราก็ยิ่งง่ายมากเลยค่ะ ทำไมเด็กๆที่อยู่ในห้องแอร์นะคะ ผิวหนังเขาถึงได้ดีกว่า 1 เลยก็คือในเรื่องของอุณหภูมินะคะ 2 เลยก็คือในเรื่องของความชื้นเนี่ย เวลาเราเลี้ยงในห้องแอร์นะคะ แอร์เนี่ยเขาก็จะควบคุมความชื้นอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์นะคะของการเป็นเชื้อราเนี่ยน้อยกว่า แต่ถามว่ามีไหม มีค่ะ เพราะว่าในกรณีที่เด็กๆภูมิตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่เกิดใหม่หรือว่าแม่ๆที่ท้องคลอดลูก หรือในช่วงที่แบบเด็กๆขาดวิตามินซีมากๆ แล้วไม่สบายเป็นโรคหวัดภูมิคุ้มกันตก เขาก็สามารถที่จะเป็นเชื้อราได้ ฉะนั้นสิ่งที่คุณหมอจะแนะนำเรานะคะ ทุกๆคนเลยก็คือหยดยาให้น้องนะคะ เป็นวิธีการรักษาโรคผิวหนังได้ดีที่สุด เพราะว่านอกจากจะป้องกันการเกิดเชื้อราแล้วนะคะ ยังช่วยกำจัดไรขนไข่ของตัวไรด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวไรขนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้องคัน บางตัวเนี่ยไม่ได้เป็นเชื้อรานะคะ แต่ว่าเขาเกาคันจากไรขนนั่นเอง มันก็เลยทำให้มิมีและป๊าป๊าบางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเอ๊ะน้องเป็นเชื้อราหรือเปล่า เพราะว่าน้องเกากระยิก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 นะคะ โอเค มาถึงตรงนี้แล้วก็อยากที่จะแนะนำให้มิมีและป๊าป๊านะคะ พาเด็กๆนะคะ ไปหยดยา ค่าใช้จ่ายในการหยดยาเนี่ยก็ หลักร้อยเท่านั้นนะคะ แล้วเราจะต้องหยดมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม แนะนำอย่างนี้นะคะว่าถ้าเราไปคลินิกเนี่ยคุณหมอก็จะแบบ3 เดือนหยดครั้งหนึ่งนะคะเพื่อว่าป้องกัน แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยพื้นที่ ที่แบบสะอาดเอี่ยมนะคะ ไร้กังวลเรื่องความสกปรกเนี่ยเราอาจจะหยดเฉพาะเวลาที่น้องมีอาการก็ได้นะคะ และก็บ้านไหนถ้าให้กินหญ้าสดเยอะๆ นอกจากหยดยาแล้ว แนะนำให้ถ่ายพยาธิให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าในหญ้าขนเนี่ยอาจจะมีพยาธิอยู่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำจากคุณหมอนะคะ ว่าเด็กๆควรที่จะถ่ายพยาธิด้วย มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ บางคนอาจจะถามว่าถ้าน้องเป็นไม่มาก ไม่สะดวกไปหาคุณหมอทำอย่างไรดี ถ้าน้องเป็นไม่มากนะคะ คันไม่มาก แล้วก็เราอาจจะยังไม่ได้เจอแบบว่าจุดวงกว้างของผื่นแดง หรือว่าขนร่วงหนักๆแล้วอะ เราสามารถที่จะอาบน้ำเด็กๆได้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่เลี้ยงด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้มากเลยค่ะ แล้วก็เวลาอาบน้ำเสร็จเราจะต้องเป่าให้แห้ง ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อาบน้ำหนูแกสบี้เสร็จแล้วจะต้องเป่าให้แห้งจะทิ้งไว้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันจะเสี่ยงต่อการที่น้องเป็นเชื้อรา เพราะว่าถ้าคุณเป่าไม่แห้ง เด็กๆเข้ากรงไปเขาก็จะไปอยู่ในมุมโปรดของเขา และเขาก็จะนอน แล้วมันก็จะยิ่งอับอบชื้นเข้าไปอีกนะคะ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องมั่นใจว่าเราเป่าเขาแห้งแล้วนะคะ และก็อีกนิดนึงที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือไดร์เป่าขน ห้ามใช้อุณหภูมิที่ร้อนจัดๆ ยิ่งไดร์เป่าผมคนเนี่ยบางทีนะคะ ถ้าเราเปิดร้อนมากๆ น้องจะป่วยได้ เพราะว่าเขาอาบน้ำมาแล้วใช่ไหมคะ และมาเจอการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิที่แบบว่าเฉียบพลันกระทันหันเนี่ยมันจะทำให้เขาป่วยได้ หากเป็นไปได้ก็อยากให้ใช้ไดร์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิของเขาจะคงที่นะคะ และก็จะไม่ร้อนเกินไปด้วย ทำให้เด็กๆสบายตัวและไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าเขาจะป่วยเฉียบพลันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ มาแนะนำในเรื่องของเชื้อรา อยากให้มีทุกคนนะคะ ใส่ใจในเรื่องของความสะอาดเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ มีฝนมีความชื้น เราอาจจะใช้ ไฟกกสัตว์นะคะ เปิดให้เด็กๆก็ได้นะคะ เป็นการกำจัดความชื้นในอากาศสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
เข้ามาดูเด็กๆได้ที่ร้านค้าของเรา gatsby.com gatsby.com ราคาเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทจ้า